เง่านะครับ ถ้าหลุดก็คือหลุดเด้อพี่น้อง <laughs> เอามาชมน้ำกันผู้ใดมักนะครับบ่มักกะเบิ่งไว้พี่น้อง นะครับผม บ่ต้องรอซานะครับ ปูเขียนให้เลย สำหรับลาวพัฒนา นะครับ วิ่งลูด นะครับ ถ้าได้เข้าแล้วก็เข้าเล็งๆพี่น้อง ถ้าหลุดก็หลุดต่อเนื่องอยู่ของปู นะครับ เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ที่ปูมันอาจจะบ่ตรงมือก็เลยหลุด
กระดาษเปล่ามาจักใบแหน่ซั้นนะ
กระดาษเปล่า
เบิ่งเลขลาว
เอานะครับ แปดกับเก้าเขียนเส้นนี้ก็ได้ปูวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับแปดกับเก้า นะครับผม เด่นแปดกับเก้า แปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ นะครับ เก้าเก้า แปดแปด
คันมันเบิ่งมีสองหาง
ครับ กันเก้าแปดแปดเก้า
วันที่
วันที่หาปู วันนี้แหละครับ วันที่ห้า มกรา ปู่ห้าเจ็ดแปด
ก็มันสิได้จังซี่มันเฮ็ดมันลักษณะเลขเดียวกันกับห้ากับหก
ครับปูเอา อืม
ว่าเป็นหนึ่งล่ะขึ้นก่อน
ครับ
หลักแสน
เมนหนึ่งอยู่บ่ปู
ไปตัวหนึ่งได้หนึ่งหมื่นสองสามสี่
หลักแสนมันหนึ่งบ่ครับบ่แม่น
หลักแสนหนึ่ง
หนึ่งบ่ครับ มันออกผมจำได้แต่ สามแปดเจ็ดสามแต่ว่าหลักแสนผมจำบ่ได้
หลักแสนมันหนึ่งดิ
หนึ่ง หนึ่งสี่สะหนึ่งสี่นั่นแหละ
หนึ่งสี่บ่ปู เอาท่านผู้ชม ปูจะคำนวณสูตรให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
หนึ่งสี่สาม
ครับ
แปดเจ็ดสาม
หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสามโอ
หลักแสนมั้นหนึ่งนี่
หลักแสนหนึ่ง ครับปู หลักแสนได้หนึ่ง
หนึ่ง สี่สามแปดเจ็ดสามนี่
ครับ ครับผม หนึ่ง
ลักษณะของมันนั่น
ครับ
มันสิลักษณะกันคืองวดห้ากับหกห้ากับหกสองอัน
ครับ
เลยเอามาใส่ตัวนี้บัดนี้
หนึ่งหลักแสนหนึ่งบวกหนึ่งคงที่
สองสามสี่ มานี่ตัวนี้ นั่นเห็นบ่มันคือกันเห็นบ่
สี่บวกสี่คงที่ได้แปด
เห็นบ่ มันคือกันเด้บัดนี้งวดก่อนก็ห้าหกนี่ก็ห้าหกเลยเอามาใส่อยู่นี่สองสามสี่มันก็ออกห้าสี่
ครับ ครับปู
นั่นแหละ
อืม
มันที่เรียนมันคือกันเห็นบ่
ครับผม
เอามาใส่นี่แปดกับเก้า
ครับ
แปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
อืม ครับผม
ขัดเบิ้ลมันก็เบิ้ลแปดแปดก็เก้าเก้า
ครับอ๋อก็เลยเห็นเห็นบ่ครับ
นี่ เออ ขันขันมันจะแหกจากตัวนี้ไปมันก็จะเป็น
ปูอ่ะอันนี้แปดกับเก้ามาแต่ใส
เก้าแปดแปดเก้า เอาก็นี่ดิ
แปดตัวนี้ แปดบวกสาม
ก็บวกกันตัว
ครับ
แปดกับสามมันเป็นเท่าไหร่ท่าน
แปดกับสามเป็นสิบเอ็ด
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดได้แปดกับเก้า
แปดกับเก้า
<laughs> แห่งผู้
สี่กับสี่มันก็เป็นแปด
<laughs> ครับผม
แปดแล้วก็เก้า
ครับได้ตรงกัน
อืม
อ่า เอาท่านผู้ชมนี่แหละ
ขันมันมาออกใส่กันมันก็จะมาออกแปดสองแปดสามแปดสี่
ครับ
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เออ
เก้าสามเก้าสี่ ครับ มาแท้ละปูมันนี่เก้า เก้าแปด
กันเก้าแปดเพราะว่าตัวนี้เก้าแปดแปดเก้านั่นเด้อกันไว้
ครับ เมียนปู ครับ
มานี่เลขมือนี่วันศุกร์
ครับ
วันศุกร์มันมี เลขติดมีสอง มีหก มีศูนย์
ครับ แปดสองเก้าสอง
อืม ติดเลขเด่นติดเลขกำลังวันไว้
กำลังวันมีสองมีหกมีศูนย์
อ่า
ครับ อืม
เลขวันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง
ครับ
ให้ติดสองไว้ตัวหนึ่งมีสอง
ครับ อืม
ขัน มันเบิ่นมันก็ได้เบิ่นลักษณะเบิ่น ขันมันเบิ่นเบิ่นเบิ่นตัวนี้
ครับปู
เก้าเก้าก็ แปดแปดขันมันจะเบิ่นเด้มันบ่เบิ่นหลายมื้อแล้วได้เรียกเล่า
ครับผม อาทิตย์ที่แล้วกับว่าเบิ้ลนี่แหละปู อืม เอานี่พี่น้องปูกับเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนำนะครับเนาะ อ่า
งวดก่อนก็เจ็ดแปดเก้านะมันก็มา
ครับ
เทิงแปดเทิงเจ็ดนั่นเด้ปรากฏไปบ่ถือซื่อ
ครับ งวดนี้นะครับวิ่งลูดเด่นแปดกับเก้าด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดมักมักมักลูดครับแปดกับเก้านะครับลูดเอาเลย นะครับผมแต่ว่าผู้ใดอยากจับคู่ปูกับจับให้นะครับ แปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่กันอ่ามีเบิ้ลเก้าเก้ากับแปดแปดแต่ว่ากันคือเก้าแปดแปดเก้าด้วยพี่น้อง แต่ว่าเล่าวนี่มามาแห้งมันคือแปดเก้าเก้าแปดครับลาววันนี้ชนกันหลายหลายอาจารย์
เลขติดมันเนี่ยบ่พลาดดอกนี่
ครับผม
บ่พลาดจักเทื่อ ห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
ศูนย์เก้าห้า เจ็ดแปดเก้าต้องมาหนึ่งตัว
ครับ
เลขเลยมาออก
เอาปู
เห็นปะ
อันนี้หลักแสนคือบวกสองอันนี้อันอันนี้หลักแสนคือบวกหนึ่ง
เออบวกเออเออ
คนละสูตรบอก
อ่าหลักแสนเก้าสองตัวบวก
อันนี้เลยหลักแสนคือบวกหนึ่งปู
เอออันนี้
นั่น เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าปูบวกสองคงที่ก็ต้องหนึ่งบวกสองได้สามได้สี่ได้ห้า
ฮะ
นะครับผม ผมมาผมมาจะ
บ่ได้แล้วเบาเถอะ
ทัก นั่นแหละครับผม
แปดสี่ แปดห้า
เอาท่านผู้ชม
เก้าสาม
ปู่เขียนให้ใหม่นะครับ
เก้าสี่ เก้าห้า
ครับ จะเป็นเด่นสามสี่หาแทนเนาะปูเนาะ
อ่า
อันนี้ชุดนี้ไม่เอาเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ไม่เอา นะครับเอาจับนะครับ
แปด
ชุดนี้ไม่เอา
เก้า
ครับ
เก้าแปด ถ้าจะเบิ้ลนะมันก็เบิ้ล แปดแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้าเนี่ยถ้าเบิ้ลมีสองตัวเท่านี้
ครับ เอาปูบวกปูบวกพิษด้วยพี่น้อง ปูเลยเขียนให้ใหม่ นะครับ อันนี้ผู้ใดมักเล่าพี่น้องปูสายเขมรพี่น้องครับ ลาวพัฒนาหกเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อ นะครับปูเขียนให้นะพาได้โชคน้ำปู หกเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้ของปูสายเขมรพี่น้องแคปหน้าจอเอาด้วยครับเด้อ นะครับ <laughs> บวกพิษท่านผู้ชมปูบวกพิษอันนี้ปู
วันศุกร์
ไอ้แปดสองกับเก้าสองตัดแค่แปดสองกับเก้าสองออกเอาแปดห้าเก้าหามาใส่แทน นะครับแปดห้าเก้าห้ามาใส่แทน นะครับ
ลาววีคสองกับหนึ่ง
ปูเน้นให้ครับผม เอาบาทนี่ พี่น้อง ชุดนี้นะครับ <laughs> ปูปูบวกพิษปูเขียนพิษนะครับเนาะ
เฮ็ดผิด บวกผิด
บวกพิษบวกสูตรพิษนะครับอันนี้ไม่เอานะครับผม เพราะว่าสูตรสูตรนี่ หลักแสนบวกสองปูไปบวกหนึ่งนะครับมันต้องได้เลขติดสามสี่ห้าเลขเด่นแปดเก้านะครับอันนี้แคปหน้าจอ
ตัวนี้งวดก้อนก็ เจ็ดแปดเก้ามันก็ออกเจ็ดสามบอก
มาถึงเจ็ด ครับ
กับ
แปดกับสามแปด
สะ เออนั่นเห็นว่ามันไป
ครับปู
มันคือกันสามสี่ห้านี่
อืม ครับ เอาท่านผู้ชม
เพียงแต่ว่าจับเลขใส่บ่ถือซื่อๆเด้มัน
ครับผม
มีแต่สี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
มันบ่มีสามมันถือเลขเลขติดมันไปอยู่แต่ว่ามันบ่เข้าผิดแต้มเดียว
ครับ อ่า เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ เด่นนะครับวิ่งรูดแปดกับเก้าครับผม เลขติดสามสี่ห้าแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะครับ เบิ้ลคือแปดแปดเก้าเก้านะครับตัวกันคือแปดเก้าเก้าแปดนะครับเก้ามาแรงนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ห้ามกราคมหกเจ็ดนะครับเก่ามาแห้งชนทุกสำนักเลยพี่น้องเด้อที่เบาเถาลงนะครับปูเด่นให้ที่แปดสามแปดห้าเก้าสี่นะครับเลขประจำวันมีอย่างปูมั้นี่มีสองบ่
ฮะ
เลขประจำวัน
ประจำวันนั่นสองศูนย์หก
สองศูนย์หกนะครับ
ลางเที่ยมันก็บ่ไปลางเที่ยมันก็
อ่า
ไปเลขติดนั่นล่ะ
เอาอันนี้ลาวพัฒนาพี่น้อง
เลขติดมันสามสี่ห้า
อันนี้ของปูสายเขมรนะครับ ปูเขียนปากกานะครับอ่าเป้าเท่าไตให้ใกล้ๆแคปเอาครับ
เอ้ย ให้เพิ่นวิ่งให้เพิ่นวิ่งหนึ่งกับสอง
อ่าเห็นป่ะครับปูวาวิ่งหนึ่งกับสองนะครับ
อ่าวิ่งหนึ่งกับสอง
โอ้คือคนละคือคนละบทตรงกับปูหาเจ็ดแปดครับถ้าวิ่งลูดนะครับ
อ่า
ปูวาวิ่งหนึ่งกับสองนะพี่น้องเด้อ
วิ่งหนึ่งกับสอง
ลูดไซเล่หนึ่งกับสองครับปูสายเขมร
อ่าหลุดไปเลยบ่เสียเงิน
ครับแต่ว่าสองตัวปูให้เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งถ้าติดสองคือเจ็ดสองติดหนึ่งคือเจ็ดหนึ่งนะครับถ้าวิ่งลูดวิ่งหนึ่งกับสองนะครับเอานะครับของปู
บ่แน่เด้พามันเอาตัวเก่ามาออกเนาะ
<laughs> จับใส่สีก็ได้พี่น้อง จับหนึ่งกับสองปูสายเขมรมาใส่ปูหาเจ็ดแปดครับแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองของปูก็ได้
<laughs>
เอาแคปหน้าจอได้ทำผู้ชมเด้อครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับคืนนี้สอง
เอาตัวเก่ามาออกไงหลัง
<laughs> คืนนี้สองทุ่มครึ่งรวยๆเฮงๆพี่น้องลา
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ